สวัสดีครับ สวัสดีทักทายพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ คลิปนี้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปตุ้มตะการชัยเพชรลำเพิ่นครับ คลิปนี้ก็คือ ปลูกผักหน้าบ้านครับพี่น้องแปลงนี้ว่าที่จัด วันนี้ก็กำลังได้โอกาสครับลงผัก จักสองอย่างสามอย่าง แต่ว่ามื้อนี้สิลงผักชีลาวก่อนครับพี่น้อง ลงผักชีลาวกับผักหอมป้อม เดี๋ยวมื้ออื่นจังสิซื้อผักหอมแบงมาใส่นะครับมื้อนี้ ก็จังใดกับพี่น้องฝากเบิ่งเป็นกำลังใจนะครับเด้อนะครับบ้านน้อยๆครับ บ้านเช่าสามหลังนะครับ ของใบตุ่มกับจานลอยนะครับ ก็เลยว่ามื้อนี้ก็สิปลูกผัก นะครับ ลงแปลงผักไว้แล้วนะครับ เฮ็ดบ่เฮ็ดแปลงไงพี่น้องครับเฮ็ดแปลงน้อยๆนะครับ ก็ได้ อยู่ได้กินนะครับเพราะบ่ได้ซื้อเขาเจ้า บรรยากาศดีๆเกิดว่าไปล่ำกลับมามี ซอยจุมีหยังก็สิได้เก็บผักอยู่เฮียนเจ้าของเลยนะพี่น้องนะครับ ก็เลย เฮ็ดบรรยากาศนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เฮ็ดเถียงนาน้อยไว้มื้ออื่นก็สิเอาผ้าเต็นท์มาลงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปซื้อผ้าเต็นท์มาใส่นะครับก็สิจบบัดนี้ก็เหลือตั้งแต่ปรับภูมิทัศน์แล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้าใส่ครับพี่น้องครับจังใดก็ ฝากเบิ่งฝากแย่งได้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดแวะไปแวะเวียนผ่านไปผ่านมานะครับ อยากมาเบิ่งแย่งกันศิลปินเฮานะครับมาเยี่ยมยามพระเอกตุ้มอยู่บ้าน สามหลังกับบ้านจันลอยนี่แหละนะครับมาเอาผักเอาหญ้าไปกินนะครับ ตอนนี้กำลังปลูกก่อนแต่ว่าจักสิสำเร็จบ่สำเร็จเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนะครับแต่ว่ามื้อนี้ล่ะเป็นโอกาสดีแล้วสิลงผักนะครับลงผักปลูกไว้แต่อยู่แต่กินนี่ละเอาคอยติดตามครับพี่น้องครับ ครับ พี่น้องครับ แปลงนี้ เดี๋ยวไว้เป็นผักชีลาวแปลงนี้ผักชีลาวแปลงนี้จะเป็นผักหอมป้อมแปลงนั้นยังค่อยเป็นผักหอมแดง ตรงนั้นใส่หอมแดง ครับพี่น้องครับ เพราะว่าได้ จังบ่ได้ซื้อว่าง่ายซะ มันก็บ่แม่นแนวปลูกยาก ปลูกกินเอาบ้างนะครับ เพื่อ เป็น ไอ้ค่าว่ามันบ่ได้ซื้อลดต้นทุนจักหน่อยนะครับพี่น้องครับทางเที่ยก็ซื้อแต่เนื้อมากก็ ผักเก่าอยู่น้ำนี่แหละ กะว่าที่แนวใดที่เป็นผักกินกับลาบกับหยังนี่ เอากะ บ่ต้องซื้อเลยเนาะพี่น้องเนาะ ผักสวนครัวรั้วกินได้ ปลูกแบบง่ายๆเลยครับพี่น้องครับบ่ได้พิถีพิถันอิหยังมากมาย ขอแต่ว่ามันได้ลงสู่ดินแล้วก็ แล้วแต่มันสิตามมีตามเกิดนะพี่น้อง เพราะว่าที่เฮ็ด ห่างๆเอาดอก เพราะว่าผักชีนี่มันกินบ่ทันในทางเทื่อก็เลย ต้องปลูกแบบมันห่างแบบโรย กะว่าเนี่ยซ้ำนี่พี่น้องครับ เอาซ้ำนี่เนาะ เดี๋ยวว่าให้มันเกิดห่างๆ บ่อยากให้มันแออัดกันมันสิบ่งาม กะว่าให้มันเกิดจัก4-5ต้นใหญ่ๆ โดย ดีหน่อยมันเก็บบางแน่อยู่ แบบ เรียวๆเลยครับเพื่อนว่าแบบ ว่า บ่ต้องไปสนว่ามันสิงามบ่งามขอแต่ว่าพื้นที่มันได้นะครับ แต่สิลงผักหอมป้อมหอมป้อมก็สิบ่ลงหนาคือกัน แต่ว่าดินงามอยู่ จากหน้าบ้านโอ้คันผักเกิดนี่ก็สิไคแน่ได้บัด ทำความสะอาดให้แล้วบัดนี้ก็งามพี่น้องเอ้ยได้อยู่ได้เซา ได้อยู่ได้กิน ได้ซื้อได้หาเขาก็ต้อง ลงมือทำเดี๋ยวมันก็ ดีเองนะครับ อันนี้กัน ก่อน แต่ว่าน้ำมันกระถอกกระถางมันนั่นก็สิใส่ ปลูกตัวอย่างนั่นล่ะพี่น้องเดี๋ยวมีบักเขียก็สิได้บักเขียน้อยเขียหยังมาก็สิมาลงแต่ละกอสองกอ ต้องลงหลาย มันก็เอื้อมให้มันห่าง ให้มันห่างออก แต่ว่าจักสิเกิดดีบ่ดีดอกเพราะเป็นคนมือร้อน ปูนยังบ่ค่อยขึ้นดอก พอส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวจะค่อยหยอดอีกมื้อรุ่น ปลูกเทื่อละเล็กละน้อย พอเพียงครับเนี่ยเศรษฐกิจ ขนาดคุกก็ยังอันวิทย์เอา เดี๋ยวลงไป ว่า เรียวๆครับแบบเรียวๆ เฮ็ดแปลงน้อยๆพอได้ ปลูกทีละเล็กละน้อย เฮ็ด เกิดบ่ได้ก็เกิดบ่เกิดก็แล้วไป เดี๋ยวจั่งค่อยพัฒนาไปเรื่อยพี่น้องครับ จั่งใดก็จั่งค่อยเบิ่งเอาพี่น้องครับ แต่ว่ากะว่าสิให้มีซุแนวล่ะนะครับ ตอนนี้มีบักฮุ่งอยู่ แล้วก็มีข่า เดี๋ยวตะไคร้ก็มีแล้วอยู่หน้าบ้าน จั่งค่อยสิจัดมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยปรับภูมิทัศน์ให้มันสวยงามนะครับ ถึงว่าจะเป็นบ้านเขาเจ้าบ้านเช่าก็ซ่างเถาะนะครับ คันเฮาดูแลดีๆ คือว่าครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเบิ่งแยงเป็นกำลังใจพี่น้องครับ พี่น้องไกลไปไกลมาก็อย่าลืมครับ มาฮอดมาถึงก็มาเด้อนะครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งเอานะครับ มาเยี่ยมมายามนะครับ จั่งใดก็ตามแต่ครับพี่น้องครับ มาตามนี้แหละครับพี่น้องครับ ก็คือว่าบ้านของเฮาแล้วนะครับ ก็ดูแลกันไปนะครับ เบิ่งแยงนะครับ พัฒนาเอานะครับ ปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ เฮ็ดตามเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เงินคำกำแก้วก็สิได้ประหยัดประหยัดลง ลงหลายครับพี่น้องเนาะ ก็จั่งใดก็พี่น้องเยี่ยมยามถามข่าวผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมครับ แวะหาเด้อพี่น้องนะครับ บ้านสามหลัง บ้านแห่งความสุขครับพี่น้องครับ ก็บ่ค่อยได้พักได้เซาปานใดดอก คันได้ออกการออกงานก็สิยาว ก็บ่ค่อยได้มา ก็ผู้ใดมาเบิ่งมาแยงแหน่เด้อนะครับ สำหรับพี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาครับ อันบ้านบ่มีคนอยู่ก็แวะเข้ามาหดน้ำมันผักให้นำแหน่เด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิป บรรยากาศหน้าบ้านนะครับ เขาเรียกว่าปรับภูมิทัศน์ แล้วก็ทำปลูกสวนครัวรั้วกินได้นะครับ เพื่อลดต้นทุนลงจักหน่อยในการซื้อผักซื้อหญ้านะครับ ปลูกกินเอาบ่ได้ยากหรอกครับพี่น้อง ขอแต่ว่าเฮาใส่ใจนะครับ จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากสนับสนุน ฝากเบิ่งฝากแยงนะครับ ช่องพระเอกตุ้ม ตระการชัย เพชรลำเพลินนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้ความฮักความเมตตาครับพระเอกตุ้มนะครับ หมอลำตัวน้อยนะครับ จะส่งมอบความสุขให้พี่น้องแบบใดก็ พี่น้องก็คอยเชียร์คอยสนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฮักแพง FC เพชรลำเพลินทุกๆท่านนะครับ FC สู่คู่ทุกคนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพระเอกตุ้มช่องยูทูบน้อยๆนะครับ ตุ้ม ตระการชัย เพชรลำเพลินนะครับ จั่งใดก็ขอให้พี่น้องจบคลิปแล้วให้พี่น้องมีความสุขในการรับชม ขอให้พี่น้องร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ